สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าไพ่ข้อความสำหรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังก็ต้องย้ำกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างบางสิ่งบางอย่างบางช่วงบางตอนนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวบีขอเช็คสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณแล้วก็เขาหน่อยก็แล้วกันนะ 5 เหรียญนะคะ 3 ถ้วย The Fool เด็กถือเหรียญนะคะ 4 ไม้เท้านะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะคะ พลังงานในความสัมพันธ์เนาะที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่บีเห็นก็คือว่าความสัมพันธ์ในณเวลานี้ของคุณและก็เขาอะค่ะ เป็นอะไรที่ว่าน่าจะมีประเด็นนะคะทำให้เกิดความรู้สึกเสียใจนะ เพราะว่ามันมีไพ่10ดาบขึ้นมานะคะ มีความเสียใจกันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้น่ะน่าจะได้มีการพูดกันคุยกันบ้างแล้วนะคะ น่าจะได้เริ่มมีการเคลียร์ใจกันบ้างแล้ว เพราะก่อนหน้านี้นะคะก็ให้อิสระจากกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งบีมองว่าได้พูดได้คุยกันแล้วนะ พอไพ่ของการติดต่อสื่อสารขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ สถานการณ์ต่างๆกำลังคลี่คลาย สถานการณ์ต่างๆกำลังดีขึ้น คุณทั้งสองคนนะคะมีความเข้าใจกันมากขึ้น หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกัน เพราะว่าบางคนน่ะไม่ได้พูดคุยกันแบบ ผิวเผินไงคะ เปิดใจในการพูดคุยกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนนะคะเข้าใจกันมากขึ้น นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเรียกว่า ไปอยู่ไกลกันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ The Fool นะคะ มันบ่งบอกว่าอาจจะมีการเดินทางไปทำงานอยู่ในที่ไกลๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าก็ยังมีคนรักอิสระในก่อนหน้านั้นนะคะ มีคนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วอายุอาจจะแตกต่างกันด้วยนะคะ จากที่บีเห็นนะมีความแตกต่างกันเพราะว่ามีพลังงานของราชินีแล้วก็พลังงานของเด็กนะคะขึ้นมาบนหน้าไพ่ตรงนี้ก็มองว่าอายุต่างกันหรือนะคะถ้าอายุไม่ต่างก็มีนิสัยที่เด็กๆละ1คนน่ะมีนะคะแล้วก็ยังเหมือนกับว่า1คนที่มีนิสัยเด็กๆอะค่ะก็อาจจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เหมือนกับติดเพื่อนด้วยเพราะว่ามันมีไพ่ของเพื่อนขึ้นมาเนาะคู่กันตรงเนี้ยค่ะบีก็มองว่าในวันนั้นน่ะอิทธิพลของเพื่อนเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะสำคัญกับเขามากๆไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคุณหรือว่าเขาก็ตามอะนะคะที่ในวันนั้นในอดีตที่ผ่านมานะคะยังเป็นช่วงที่ยังต้องการอิสระยังเป็นช่วงที่ยังมีความสุขกับเพื่อนนะคะยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์น่ะมีปัญหา ความเสียใจขึ้นมาเราก็มีการหยุดนะคะมีการปล่อยกันไปในวันนั้นแต่ว่าในณเวลานี้ได้กลับมาพูดคุยกันแล้วนะคะเคลียร์ใจกันแล้วมองเห็นแล้วว่าเราควรที่จะทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์น่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะแล้วมาดูซิว่าข้อความนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาบอกว่าในเวลานี้นะคะเขาทำงานเยอะนะคะเพื่อที่จะลืมคุณแต่เขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ คุณพูดกับเขานะคะผ่านบทเพลง คุณกับเขานะคะในวันนั้นน่ะเรายังเด็กเกินไปนะคะ เขาอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกสักครั้งนะคะ เขาสนใจคุณมากๆเลยนะแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยค่ะจะให้ความสนใจอย่างอื่นมากก็ตามแต่เขาก็สนใจคุณอยู่นะคะ แค่อยู่ใกล้ก็ทำให้เขาอะหลงรักคุณได้แล้วนะ เขาสงสัยว่าคุณมีความสุขไหมที่ไม่มีเขานะคะ เขาเองอะมองหาคุณน่ะในทุกๆที่เลยนะ เขารักคุณโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ เขารู้ดีว่าในตอนนี้เขากำลังทำอะไร ถึงเวลาที่ เราต้องรักษาใจของเราแล้วนะ เขาเองนะคะยังปิดบังตัวตนที่แท้จริงกับคุณนะคะ คุณยังไม่ได้เห็นนะคะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเขา มันเป็นความผิดของเขานะคะ แต่ในวันนั้นเขา บอกว่าเป็นความผิดของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะขอโทษคุณนะคะ จริงๆแล้วน่ะคุณเข้าใกล้เขาอะได้มากกว่าคนอื่นๆเลยนะ เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาไปได้มากกว่านี้ เพราะตัวของเขาเองก็ยังมีบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมนะคะ เขารู้ว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเขาก็ข้ามเส้นคุณไม่ได้เหมือนกัน เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณนะ แม้ว่าเราจะห่างไกลกันนะคะ บางครั้งเขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาไว้ข้างหลัง เขาสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ บางครั้งเวลาที่เขาตื่นนอนขึ้นมาน่ะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เขาหวังว่าเขาจะสามารถพูดอย่างเปิดใจกับคุณได้นะคะ แล้วบางคำพูดที่เขาเคยพูดไปแล้วน่ะ เขาหวังว่าเขาจะสามารถกลับคำพูดนั้นๆได้ เพราะเขารู้ว่าคำพูดนั้นทำให้คุณเสียใจ เขาอะนะคะ มีความรู้สึกว่าชีวิตของเขาน่ะ บางครั้งมันก็เข้ากับคุณไม่ได้อย่างที่คิด เหมือนมีความชอบบางสิ่งบางอย่างที่มันสวนทางกันเนาะ มีความต้องการบางอย่างที่มันแตกต่างกัน เพราะในนี้น่ะบีก็เห็นแล้วว่ามีหนึ่งคนนะคะที่พร้อมจะมั่นคง แต่ว่าอีกคนนึงก็คือยังเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะความต้องการนะคะ ในทัศนคติทางด้านของความรักจึงแตกต่างกัน เขาบอกว่าเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เขาอ่านแชทของเราอะซ้ำไปซ้ำมานะคะ แต่บางครั้งนะคะ การรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่าง มันก็ทำให้เขาเสียใจเหมือนกัน โอเคนะคะ นี่คือข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณนะ เดี๋ยวขอพี่นางฟ้านิดนึงนะคะ แล้วมันมีข้อความหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาอะเดินออกไปจากคุณน่ะเพราะเขาเห็นคุณน่ะอยู่กับใครอีกคนนึงนะคะ พี่นางฟ้าใบแรกนะคะบอกว่า คุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะมีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันนะ เรื่องอะไรก็ตามนะคะที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ให้คุณปล่อยมันไปก่อนนะคะ เทวดานางฟ้าเนี่ยค่ะกามเทพอะแผงสอนรักให้กับคุณนะ ความโชคดีนะคะจะเข้ามาในความรักครั้งนี้ค่ะ ความรักในครั้งนี้คุณทั้งสองคนนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความมั่นคงในอนาคตได้แล้วความสัมพันธ์เนี้ยค่ะก็เรียกว่าสามารถจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีเงื่อนไขได้ด้วยนะคะแต่ในณเวลานี้นะบางครั้งนะคะมันก็มีความโดดเดี่ยวมีความเหงาเกิดขึ้นนะคะ จากในอดีตนะคะที่ความสัมพันธ์น่ะห่างกันไปแบบกระทันหันซึ่งบีก็มองว่าการที่ได้มีการพูดคุยการที่ได้มีการติดต่อสื่อสารก็น่าจะกลับมาแบบกระทันหันเหมือนกันนะคะ ใบสุดท้ายคุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะพี่นางฟ้าบอกแบบนี้นะคุณสามารถเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยค่ะคุณมีเซนส์ที่แม่นยำนะคะ จริงๆแล้วบีก็มองว่าตัวของเขาเองอ่ะก็หวังว่าจะให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงนะ ขอลัคนาราศีค่ะใบแรกคนที่เกิดวันที่30นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่2หรือราศีพฤษภนะคะ ราศีพิจิกนะคะหรือคนที่เกิดวันที่8คนที่เกิดวันที่26นะคะหรือคนที่เกิดวันที่18นะคะหรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอเคนะคะนี่คือทั้งหมดของเราในคลิปนี้นะบีเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ